สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมานี่โหเมื่อวานเสียดายหัว จากห้วยใหญ่เต็มอุ้งมือดูสิเน่าหมดเลย <laughs> ไอเนี้ยอะไรนะ ยักษ์กุเปรันไม่ขึ้นเนี่ยเห็นปะ มันก็เน่าเนี่ยป้าอ้อยทำให้เพื่อนดูนี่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 ฟังไว้แล้วก็แช่น้ำไง ห้วยใหญ่อะเนี่ยมันเน่านะ ถ้าวันนั้นป้าจอมสักก็จบนี่ อะไรเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาป้าจอมแต่ยังไม่ได้ป้าจอมแต่วันนี้จะพา จะมาปลูกต้นไม้ก่อนโอ้โหอากาศก็ร้อนแต่วันนี้กระลุ่มทั้งวันนะจ๊ะพี่ป้านาอาทั้งไรจ้ะกระลุ่มทั้งวันเลย อ่ะตอนนี้ป้าอ้อยไม่ส่งแล้วนะจ๊ะใครที่สร้างบอซี่ป้าอ้อยสามารถสร้างไว้ได้เลยแล้ววันที่สิบหกป้าอ้อยก็ถึงจะจัดส่งให้นะจ๊ะวันนี้ไม่มีส่ง เพราะว่าไม่ส่งแล้วเดี๋ยวมันจะไปค้างมันจะไปติดที่ไปรษณีย์จ้ะ ให้เขาแชร์กันโอ้โหในไอเนี้ยนะอะไรนะคนส่งข้องอะไรนะ ที่ว่าคล้องก็ไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีไปตันอยู่อู้เยอะแยะตายตายตายไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้นไม้ด้วยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ส่งสิบหกเลยนะจ๊ะแต่สามารถสร้างได้วันนี้ป้าอ้อยก็ จะมาย้ายบอนซี่สำหรับบอนซี่ที่ป้าอ้อยผ้าชิ้นแล้วก็ ใส่กระถางซี่นิ้วไว้ นี่พอมันโตแล้วเราก็ต้องเอาออกมาเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากต้นหนึ่งก่อน ต้นที่หนึ่งนี่อันนี้คือสุมาอี นี่สุมาอีจ้ะเพื่อนๆจ้าสุมาอีอยู่ตับตับอะไรวะตับจีน สุมาอี เอ่อป้าอ้อยได้สัก ผ้ามา มันจะ ได้สักสี่หัวไม่ใช่หัวหนึ่งหัวไม่ใหญ่หรอกหัวเท่าๆลูกไอ้นี้ได้ ลูกมะเขือมะเขือเทศ ได้สักหกชิ้นได้ไหม ไม่รู้ได้มากี่ต้นนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลองกันสุมาอี หยิบออกมานี่แหละเห็นมันแหลมๆนี่รากเดินดีแล้วนะจ๊ะนี่เราก็ใส่ปลูกไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็เอาอีกสักเดือนนึงเดี๋ยวป้าอ้อยก็มีแบ่งปันเพื่อนๆนี่ก้อนที่ป้าอ้อยจะเอามาใส่อันนี้ป้าอ้อยเอาออกมาจากตู้ทิ้งไว้สามวันแล้วนะ อืมให้เข้าแบบชินกับไอ้นี้ก่อนแล้วก็ได้กลับไปใส่ตู้ใหม่เพื่อนๆ ต้องการให้มันโตไวๆไงจะได้แบ่งปันเพื่อนๆไงจ๊ะ สุมาอีก็ป้าอ้อยอีก ผ้าเองกับมือ นี่ ได้ละต้นที่หนึ่ง นี่นะจ๊ะสุมาอีเฮบะจ๊ะนี่เนี่ยพอนั้นเดี๋ยวเราก็เลี้ยงไว้ให้การเขาใหญ่เท่าๆไอ้นี้สักหน่อยใหญ่กว่าการทูบอันนี้เพิ่งจะการคัตบัต รออีกนิดนึง เราไปมาต้นที่สองก็สุมาอีแหละ ได้มาสองต้น อึ๊บ นี่แหละช่วงนี้เราก็ทำไปแบบนี้แหละพอหน้าฝนน่ะจะโตไวช่วงนี้มันอากาศร้อนนะจ๊ะพี่ป้านาอาทั้งไร่ บอนซี่เราก็ยุบบ้างทิ้งใบบ้างมันเป็นเรื่องปกติของเขานะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องเป็นกังวลถ้าใครไม่อยากให้ยุบก็ใส่น้ำล่อไว้ เข้าก็ไม่ยุบหรอกจ้ะ อาจจะมีทิ้งบ้างเป็นบางชนิด บางชนิดแช่ไว้ถ้ามันยุบแล้วไม่เอาออกก็เน่านั่นแหละก็เหมือนกุเปรันปะอ้อยครึ่งหัวไปแล้ว นี่ขนาดเฝ้าดูทุกวันนะแต่ก็ดีนั่นแหละ จะได้เอามาให้พี่ป้านาอาดูด้วยว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาไว้อย่างเงี้ยมันเน่าจริงๆนี่เห็นปะจ๊ะสุมาอีได้มาสองต้น สุมาอีอย่าลืมป้ายชื่อนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ยมยักษ์ยมยักษ์นี่กัดซี่มาแล้วเลยมีซ่องต้นเลยนะหนึ่งกระถาง ต้นต้นโตๆป้าอ้อยเอาเอาเข้าไปไอ้นี้หมดแล้ว เปลี่ยนหมดแล้วอันนี้มันโตที่ร่างเข้าจะ ตอนพอปลูกมันต้นเล็กไง มันโตที่ร่างเข้าเลยใส่ซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ต้นมันเล็กก็เข้า นี่ใบเรื่องดึงทิ้ง ยมยักษ์ ต้นเล็กก็ใส่ซ่องต้น ต้นใหญ่ก็ใส่ต้นเดียว เปลี่ยนจากกระถางสี่นิ้วเป็นห้านิ้วห้านิ้วห้านิ้วครึ่งหกนิ้วได้หมดจ้ะ แต่ถ้าเป็นไอ้นี้เขาก็เปลี่ยนกระถางหกนิ้วเลยแต่ป้าอ้อยก็ห้านิ้วก่อน เพราะป้าอ้อย มันไอ้นี้ดี ปลาแพ็กมันสบายเนี่ยให้ป่ะจ๊ะถ้ายมยักษ์มาเขาก็จะเปิดน้ากัดซี่มาเลยกัดแดงมาแบบนี้แล้วนี่นี่คือมาห้ายมยักษ์ชึบชึบ ต้องเก็บไว้กุเปรันมันจะหมด ต้นนี้ ต้นนี้อะไรไม่รู้อันนี้ยังเล็กอยู่ ต้นนี้สิ ไม่มั่นใจ เนี่ยเห็นป่ะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน แต่ต้นเนี้ยมั่นใจว่าเป็น พญาครุฑ <laughs> ไม่ได้เลยนะพญาครุฑเนี่ย แล้ววันนั้นอยู่ตรงนี้ต้นนึงเอาไปใส่กระถางเก็บไว้เนี่ย ยังไม่มีแบ่งป่านหรอกจ้ะพญาครุฑเพราะอันนี้ป้าอ้อยก็ต้องไว้ทำพันธุ์ยังห้าจอไม่เจอเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนอันนี้พญาครุฑ เก็บก้อนพญาครุฑ พญาครุฑป้าอ้อยได้มาซ่องต้นเองผ้าไว้ทั้งหมดสี่ชิ้น แต่ได้มาซ่องต้น ซ่องต้นก็ยังไม่ขึ้นไม่รู้ไปยุบไปทางไหนละดินผสมรวมกันไปหมดแหละ นี่พญาครุฑของเรามันจะเป็นเม็ดซี่แดงๆเลยจ้ะเนี่ยพอแก้แล้วมันจะกัด มันจะเป็นซี่น้ำตาลหรืออะไรเลียไม่เคยโตสักทีแค่ไปเนี่ยมันจะเป็นเม็ดแดงๆแบบนี้เลยเนี่ย พญาครุฑของเรา สี่ต้นอันนี้ก็ เปลี่ยนไปเลย ตึ๊บ อันนี้ไม่รู้อะไร เดี๋ยวต้องรอให้โตอีกหน่อย มันกัดหมายกัดซี่แดงๆแบบนี้ไม่มั่นใจ มันป้ายด้วยนะ มันมีป้ายแดง ป้าอ้อยก็เลยไม่รู้ ผ้าไว้เยอะด้วย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร มันป้ายแดงเทพนึงเนี่ย นินละเส้นหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ ไม่น่าใช่ เรื่องจะนี่เฮปะจะไม่ยังไม่รู้ต้นอะไรอันนี้ เดี๋ยวต้องรอให้โตอีกหน่อย นี่วันนี้เราก็ผ่าแบบนี้แหละผ่าเสร็จเพื่อนๆก็มาใส่ดิน ดินก็นี่แหละ ดินหนึ่งใบกัมปูซ่องแบบนี้เลยป้าอ้อยไม่เคย ที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน ทำแบบนี้แหละทำทุกวันจะทำ อันนี้มันต้นเล็กอันนี้น่าจะยมยักษ์ ต้นเล็กแล้วก็มารวมๆกันจ้ะ มันโตที่ร่างเข้ามันไม่ค่อยโต แต่ใส่เป็นฟอร์มก่ออันนี้มีสามต้น อุ้ยกระถางแตก <laughs> จะใส่ไปแล้ว ไม่เป็นไร เอาไว้ทำพันธุ์ก็ได้นี่ ยมยักษ์ อันนี้ยมยักษ์ ชัดๆมันโตที่ร่างจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ให้ประจักษ์เท่านี้เองเราก็เสร็จอันนี้มีซ้ำต้นเลยนะมีใบเรื่องแต่ไม่ได้ดึงหรอกนิ้วมันใหญ่ใส่อันนี้ก็เลยยังไม่ดึง เท่านี้แหละจ้ะวิธีการ รักษาบอดี้ของเราเราก็ดูแลพอเสร็จแบบนี้เพื่อนๆก็เอาเอาน้ำแช่ไว้ แช่ไว้สักหนึ่งคืนให้เขาชุ่มเลยพอเช้ายกใส่ตู้อบ จบทุกอย่างก็จบ เราก็ ใส่ตู้อบประมาณหนึ่งเดือน นี่จ้ะนี่เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็ได้หกกระถางทำแบบนี้ทำทุกวันแหละเพื่อนๆเดี๋ยวก็เยอะนี่เห็นปะสุมาอี กัดซี่ซ้วยมาเลยป้าอ้อยซื้อมาแรกๆเลยเคี่ยวอี้อยู่เลยนะจ๊ะไม่ได้กัดซี่แบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นการผ่าบอนซี่ป้าอ้อยคิดว่ายังไงต้องหัวแก่เพื่อนๆหัวแก่หัวที่มีอายุบอนซี่จะกัดซี่เลยตั้งแต่เด็กเนี่ยต้องให้ได้เป็นอายุเนี่ย นี่ยักษ์อะไรนะยมยักษ์ป้าอ้อยก็กัดมีเม็ดข้าวเม็ดแดงเม็ดไอ้นี่มาเลยไม่ ที่ป้าอ้อยซื้อมาตอนนั้นโคต้นเป็นซอกยังเคี้ยวอยู่เลยยังไม่กัดซี่เลยป้าอ้อยว่านั่นแหละมันอ่อน ยังไงต้องให้แก้ บอนซี่ พอผ้าออกมาซึ่งจะซี่สวยเดี๋ยวเก็บก่อนนะจ๊ะแป๊บนึง อ่ะแล้วจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาขายบอนซี่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาท ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเป็นบอนซี่ ที่ป้าอ้อยแต่ผ้าชิ้นไม่ค่อยมีหรอกคนไหนอุ้ยเดี๋ยวเก็บกระทั่งก่อน จะเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยรับมา แล้วก็ ที่มันเลี้ยงแล้วมันยุบบ้างอะไรบ้างนี่แหละประมาณนี้แต่มัน มันอาจจะดูแบบว่าต้นคืบคืบกว่าๆอะไรเงี้ยเพราะบางต้นนะป้าอ้อยรับมาบางต้นก็ ซื้อมาแล้วไม่มีใครซื้อใช่ป่ะแล้วมันก็ยุบยุบแล้วมันก็โผล่มันก็ยังไม่สู้เท่าไหร่ <laughs> ป้าอ้อยก็เลยมาแบ่งปันต่อวันนี้จะไม่ต้องจด แต่ให้เพื่อนๆจำแต่ชื่อนะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยก็จะขายในไอ้นี้นะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะทุกต้นทุกกระถาง แย่แหละต้นนี้ชื่ออะไรว่า <laughs> ต้นนี้ เย่เดี๋ยวก่อน ไม่รู้อะไม่หนะเมืองนนท์ ไม่หนะเมืองนนท์ ก็มณีล้อมเพชรแหละเนี่ยต้นเนี่ย ต้นนี้นะจ๊ะเนี่ยนะเห็นปะมันมีจุดๆแบบเนี้ยแต่เป็นการแดงอะมณีล้อมเพชรก็ค่ายไปซะแล้วเลยดูดูแบบไม่ได้จำไม่ได้จ้ะแต่มันบอลมีชื่อเลยจ้ะเนี่ยต้นเนี่ยหนึ่งร้อยบาท ไม่มั่นใจชื่อนะจ๊ะ ไม่หนะเมืองนนท์ก็มณีล้อมเพชร ต้นนี้เทราปตีเพื่อนๆเทราปตีนี่เห็นปะอันนี้ป้าอ้อยรับเข้ามานะจ๊ะ เนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนี่เห็นปะสวยๆแบบนี้เนาะ มันเป็นบอนสวยนะเทราปตีป้าอ้อยเคยดูในคลิปที่แบบ อาจารย์อะไรอะที่เขาตั้งตั้งชื่อมันเป็นบอนสวยอยู่ แต่ป้าอ้อยนะไม่มีหรอกป้าอ้อยก็รับมาแล้วก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นว่าเป็นยังไงแต่เคยเห็นว่ามันสวย ต้นที่สามอันนี้คือแตงโมจะหนึ่งร้อยบาท แตงโมอันนี้ยังเป็นจินตล่าอยู่ยังไม่เป็นไอ้นี้นะจ๊ะยังไม่ระเบิดต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆเออซ้ำกระทั่งส่งฟรีขอโทษทีจะบอกว่าราคาหนึ่งร้อยบาทซ้ำกระทั่งส่งฟรีนะจ๊ะวันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ เทราปตีป้าอ้อยมีซ้ำรองหนึ่งกระถางไซส์เดียวกันจะเหมือนกันประมาณนี้แตงโมก็มีซ้ำรองหนึ่งกระถางนะจ๊ะ ต้นนี้ อันนี้ยุบและโพ นายจันนวดไม่ใช่นายทองเม่น นี่หนึ่งร้อยบาทนายทองเม่นของป้าอ้อยเองนี่อันนี้ยุบแล้วโพ เลี้ยงมาแล้วยุบแล้วโพ นาลีบูรพานี่หนึ่งร้อยบาทเพื่อนหนึ่งร้อยบาท นาลีบูรพา แล้วก็หม้อจินดานี่หม้อจินดานี่นะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาท อันเนี้ยป้าอ้อยมันหม้อยอดเดชทำไมเขาเขียนหม้อจินดา หม้อจินดาป้าอ้อยเคยค่ายใบมันต้องข้าวเนาะเพื่อนๆเนาะ เขาจำผิดหรือเปล่า ป้าอ้อยเนี่ยลังเลลังเลมากเลยเพราะหม้อจินดาป้าอ้อยเคยมาค่ายใบมันข้าว พอแก้แล้วมันจะไอ้นี้ป้าอ้อยมันหม้อยอดเดชอันเนี้ย แล้วแต่แล้วแต่นะจ๊ะนี่เห็นปะเออ ตระกูลหม้อจะเป็นใบกลมทั้งหมดหม้อซี่หน่อยของป้าอ้อยก็มียุบอ่ะยุบไปที่ไหนหรอวะ เห็นแหละเดี๋ยวต้องเอามาผ้า ต้นนี้คือ กะลาโฮมจ้ะเพื่อนๆนี่บอนอันนี้สวยนะจ๊ะกะลาโฮมเป็นบอนเก้า ห้ายักษ์อยู่นะจ๊ะไม่ค่อยมีเนาะกะลาโฮม ใครที่รอพระเจ้าตากก็รอก่อน อ่าอันนี้วัน วัน วันศุกร์บอนวันศุกร์บอนสวยเพื่อนนี่วันศุกร์หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะทุกต้นนี่คือหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีไอ้นี่ จะส่งให้ฟรีใครรับซ้ำต้นส่งฟรีนะจ๊ะต้นเดี่ยวเจ็ดสิบนะต้นซองเจ็ดสิบต้นสามเจ็ดสิบห้ามเอาไปรวมกับคลิปพรุ่งนี้กับคลิปวันนี้ไม่ได้ไม่เอา คือค่ายคลิปวันนี้ส่งฟรีคลิปวันนี้ก็คือคลิปวันนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะอันนี้เมืองใหม่เมืองใหม่นี่ก็หนึ่งร้อยบาทแทงรอดแล้วนะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยบาทให้ป่ะจ๊ะหนึ่งร้อยบาท สามกระทั่งส่งฟรี ต่อไปอันนี้ชมพูพาน ใบเรื่อง อันนี้เมื่อจะเป็นไม้มีหัวไม้แยกนอกปะอ้อยแหละ ชมพูพานอันนี้ไม่ได้คลองเมืองนะจ๊ะเป็นชมพูพานที่ใบมันแหลมๆอ่ะ เนี่ย นี่นะจ๊ะชมพูพานหนึ่งร้อยบาทไม้มีหัวนะจ๊ะ ชมพูพานแล้วก็ต้องมีเชิญธง เชิญธงหรือซี่บาท อันนี้เชิญธงหรือซี่บาทเนี่ย อ๋อเชิญธงอันนี้เชิญธงจ้ะนี่เชิญธงหนึ่งร้อยบาท ต่อไป สมิงพระรามนี่หนึ่งร้อยบาท ยังไม่แก่สมิงพระรามต้นนี้แต่รากออกดกแล้ว ต่อไปเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณของป้าอ้อยนี่ไอ้นี่นะจ๊ะ บอลมีหัวนะจ๊ะที่เอาออกมาจากธาตุนี่มีรอดแล้วเฮ้ยป่ะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณเพราะฉะนั้นได้ไปไม่ต้องห่วงจ้า เขาจะ แตกรุกแตกกอมาเอง อันนี้บันดาลทรัพย์ มันร้อนเดี๋ยวดึงออกก่อนมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางบันดาลทรัพย์หนึ่งร้อยบาทเป็นบอลชิ้นผ้าป้าอ้อยเองห้าหกเดือนแล้วละจ้ะเพื่อนๆจ้า ใบเล่ม เฟี้ยว อันนี้คุ้นเมืองเพื่อนๆคุ้นเมืองนี่หนึ่งร้อยบาทคุ้นเมือง ต่อไป อันนี้ล่วงปู้ทีม มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะล่วงปู้ทีมให้ประจักนี่เนาะ นี่ดูรากซะก่อนล่วงปู้ทีมก็หนึ่งร้อยบาท และต่อไปต้นสุดท้ายอึ๊บ ต้นสุดท้ายมีนามว่าลูกไม้นี่ลูกไม้จะ หนึ่งร้อยบาทนี่ใครจะรับทั้งหมดนี้ ก็คือสามต้นส่งฟรีนะจ๊ะใครสนใจต้นไหนสามารถทักหรือโทรหาป้าอ้อยได้เลยหรือแอดไลน์ เบอร์ที่จะขึ้นให้ไว้ตามหน้าหน้าหน้าปกหน้าจอของป้าอ้อยนั่นแหละ หน้าปก YouTube เบอร์ก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม สองจ้ะทักมาได้เลยตลอดเวลานะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแหวกเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์และอีกแค่วันสองวันยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดีๆเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะขับรถขับลาระวังด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุข ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า